ก็สวัสดีครับชาวอินเทอร์เน็ตกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะน็อต สี่หนึ่งหนึ่ง เล่นกิน ในคณิตคิดเร็วกับ ROV
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะ กดเลย
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดศึกษาและทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าผมเนี่ย ไม่ได้มาเผาคูปองให้ดู หรือไม่ได้มารีวิว skin ให้ดูแต่อย่างไรนะฮะ แต่เมื่อเจอผมเนี่ยผมก็จะมาแสดงความเป็นไปได้นะฮะจากการคำนวณในการซื้อ skin นะฮะด้วยตัวผมเอง และ skin ในวันนี้ที่จะมาโชว์นะก็คือ skin Butterfly skin นี้นี่เองนะครับเป็น skin ที่สวยมากๆนะฮะ และตัวผมเองเนี่ยก็อยากได้มากๆด้วย โดยตอนนี้ผมเองเนี่ยก็เกลือไปประมาณ สองพัน ปองได้แล้ว <laughs> จ่อยสุดๆนะฮะ แต่แต่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือผมเกลือจริงหรือว่าคิดไปเอง ก็ต้องมาดูกันฮะว่าหลักตามหลักสถิติแล้วมันควรจะเป็นยังไงกันแน่ โดยเราจะแบ่งเป็นสองสูตรนะฮะ เป็นสูตรแบบเกลือแบบช้าๆกับเกลือแบบเร็วๆนะฮะ เราก็มาดูที่โจทย์กันดีกว่าฮะ โดยสูตรเกลือแบบช้าๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในการได้ของรางวัลพิเศษจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นก็หมายความว่าค่าคาดหวังนะฮะ สังเกตด้วยนะฮะผมเปลี่ยนใช้คำใหม่แล้วนะฮะเพื่อให้ความถูกต้องในเชิงวิชาการมากขึ้นนะฮะก็ค่าคาดหวังนะฮะของการกด skin นะฮะแบบถูกนะฮะมันดูเหมือนถูกแต่มันจะแพงหรือเปล่ามาดูกันนะฮะก็คือ x เนี่ยจะเท่ากับนะฮะหนึ่งร้อยส่วน ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะฮะเท่ากับค่าคาดหวังอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า ครั้งนั่นเองนะฮะอธิบายง่ายๆนะก็คือว่าสมมุติถ้าเราสามารถที่จะกดสกุมนี้ <laughs> กดสกุมทุย ที่เราเอ่อถ้าเราสามารถกดนะฮะสุ่มสุ่มนะฮะกิจกรรมนี้ได้อย่างไม่จำกัดนะฮะค่าเฉลี่ยของ skin พิเศษที่จะออกมาก็อยู่ที่หนึ่งในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครั้งนะฮะโดยเฉลี่ยนะฮะ มันไม่ได้หมายความว่ากดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครั้งแล้วจะได้หนึ่งครั้งนะมันไม่ใช่การการันตีนะต้องแยกออกจากกันนะเรื่องค่าคาดหวังและการการันตีนะและในการสุ่มแต่ละครั้งนะถ้าเราไม่ได้ skin นะเราก็จะได้อีโมจิหรือขนนกนะฮะซึ่งไอ้สองอย่างเนี้ยมันก็สามารถเอามาสุ่ม skin ฟรีได้นะตามที่เขากำหนดไว้นะเท่ากับว่านะฮะจากที่ผมลองกดมานะ อย่างน้อยๆเนี่ยกดไปห้าครั้งเนี่ยเราก็จะได้สุ่มฟรีประมาณเพิ่มมาประมาณหนึ่งครั้งนะฮะก็ทำให้นะฮะการสุ่มนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครั้งนะฮะมันก็จะมีการจุ่มสุ่มฟรีอยู่นะฮะยี่สิบเก้าครั้งนะฮะ คิดอันนี้ก็คิดง่ายๆฮะเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหารด้วยหกนั่นเองนะก็คือห้าต่อหนึ่งนะก็เป็นหกครั้งมีฟรีหนึ่งครั้งนะฮะในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะหารด้วยหกก็จะมีประมาณยี่สิบเก้าครั้งที่เป็นฟรีนะฮะ ก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกครั้งนะฮะที่เราจะต้องจ่ายด้วยคูปองนะฮะ ดังนั้นนะฮะถ้าหากเราเลือกเกลือแบบช้าๆนะฮะจำนวนคูปองที่คาดหวังได้ว่า skin จะออกมาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบสี่ คูปองนะฮะซึ่งรอบนี้นะผมจะบวกนะเปอร์เซ็นต์นะของคนธรรมดานะเป็น บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนื่องจากคราวที่แล้วเห็นบอกว่าหลุด rate กันเยอะนะก็เลยเพิ่มนะฮะเปอร์เซ็นต์ดวงของคนทั่วไปขึ้นมา ในค่าของ range ที่สูงนะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นปองที่คาดหวังได้ที่จะได้ skin นี้อยู่ที่ ห้าพันแปดสิบ ปองถึง สามพันหกร้อย ปองนั่นเองนะฮะ ก็ขอย้ำอีกทีนะฮะเรื่องค่าคาดหวังนะกับการันตีนะมันไม่เหมือนกันนะ ตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่เราคาดหวังได้นะฮะว่า skin จะออกมาในช่วงนี้นะ ถ้าเลยจากนี้ไปก็ถือว่าเราเนี่ยเกลือแล้วนะฮะเกลือแบบสุดๆไปเลยนะฮะหรือว่าถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะ จาก skin ที่แล้วเนี่ยที่ผมทำคลิปไปเนี่ยผมได้ข่าวมาว่ามีคนหลุด rate กันเยอะมากนะคำว่าหลุด rate ก็หมายความว่าหลุดไปจากค่าคาดหวังนี้นะฮะแล้วก็คนที่ ได้ก่อนที่จะถึงค่าคาดหวังก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะฮะ แต่ก็อยากให้ทุกคนตระหนักให้ดีนะว่าทุกๆครั้งที่เห็นว่ามีคนเนี่ยมีคนเนี่ยได้ skin ในราคาที่ถูกนะฮะมันก็จะมีคนที่ได้ skin ในราคาที่แพงเกินไปนั่นเอง ต่อไปฮะมาดูสูตรนะฮะเกลือแบบเร็วๆกันบ้างนะฮะเกลือแบบเร็วๆเนี่ยมันจะอยู่ที่เกลือแบบเร็วๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของรางวัลพิเศษจะอยู่ที่ สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นก็หมายความว่า ค่าคาดหวังจะอยู่ที่ x เท่ากับหนึ่งร้อยส่วน สามจุดสี่แปด นะเท่ากับค่าคาดหวังอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ครั้งนะฮะฟังดูงงไหมฮะ ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะเอาเข้าใจแบบง่ายๆที่สุดนะก็คือว่าถ้าเรากดนะฮะ skin นี้ได้อย่างไม่ไม่ไม่จำกัดนะฮะค่าเฉลี่ยของ skin พิเศษที่ออกมาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ครั้งนะฮะ นะฮะอันนี้คือความหมายของคำว่าค่าคาดหวังนะฮะ ก็ในทุกๆครั้งนะที่เรากดแล้วนะฮะไม่ได้ skin นะฮะเราก็จะได้นะฮะขนนกหรือไม่ก็อีโมจิเข้ามานะฮะ ซึ่งในส่วนนี้ฮะเราก็สามารถที่จะนำไปกดฟรีได้อีกนะฮะจากประสบการณ์ที่ผมลองมาเนี่ย ในห้าครั้งเนี่ย เราน่าจะมีโอกาสได้กดฟรีแบบห้าเท่าเนี่ยประมาณหนึ่งครั้งนะฮะ นั่นก็หมายความว่านะฮะในยี่สิบเก้าครั้งนี้นะฮะ เราก็จะสามารถกดฟรีแบบห้าเท่าได้อย่างน้อยนะฮะประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะโดยประมาณนี้ฮะผมจะคิดที่สี่ครั้งแล้วกันนะฮะ ก็ทำให้นะจำนวนครั้งที่จะต้องจ่ายเงินนะฮะ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งนี้ลบไปด้วยสี่ก็จะเหลือยี่สิบห้าครั้งนะฮะ จากนั้นนะฮะก็ คูณด้วยนะฮะ เจ็ดสิบเก้าปองนะฮะ ยี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบเก้าก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ปองนะฮะทางนี้ก็เหมือนเดิมนะต้องบวกลบค่าดวงของคนทั่วไปฮะซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทำให้มูลค่านะของ skin นี้ถ้ากดแบบห้าเท่านะฮะจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ปองนะฮะถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ปองนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะว่าค่าตรงนี้ตรงนี้คือค่าคาดหวังที่หวังได้นะฮะจากการใช้คูปองนะฮะประมาณนี้นะฮะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการันตีนะฮะว่าจะได้แน่นอนนะฮะแต่ว่าเป็นจำนวนที่เราสามารถคาดหวังว่าจะได้ได้นะจากเปอร์เซ็นต์นะ ใครได้เท่าไหร่อะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันว่าไว้ได้นะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการกด skin นี้นะ skin นี้ก็สวยมากๆนะผมตัวผมเองก็ยังอยากได้นะก็ เอ่อเกือบเกลือแล้วนะฮะเพราะผมกดอีกนิดหน่อยก็น่าจะเกลือเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ยังไม่เกลือแต่ก็ยังไม่ได้ก็ถือว่าเกลืออยู่ดีนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะ กดเลย